พาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่งครับ เพราะว่าเพจดังเขาออกมาโพสต์คลิปนี้เอาไว้ แล้วก็แฉพฤติกรรมของบุคคลที่อ้างว่าเป็นข้าราชการนะครับ ปรากฏว่า 3 คนนี้ที่ระบุว่าเป็นข้าราชการ อ้างว่าเป็นข้าราชการเนี่ยนะครับ ไม่พอใจที่รถบรรทุกนั้นบีบแตรใส่นะฮะหลังจากที่ตนเองเนี่ยกำลังกลับรถ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปรากฏว่าหลังจากนั้นลงมาต่อว่าด่าทอมีการทำร้ายร่างกาย พฤติกรรมหัวร้อนเลยนะครับ
ด่าใครเพราะด่าเพราะใคร เดี๋ยว นะ ตกลงพอยัง พอยังพี่มีอะไรกับผมอ่ะ ทำไมนะเป็นข้าราชการนี่นะทำตัวแบบนี้เหรอ เราเมื่อกี้นะเป็นข้าราชการทำตัวแบบนี้เหรอ อ่ะดิลอง
ฝั่งหนึ่งเป็นกลุ่มชายที่อ้างว่าเป็นข้าราชการ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกครับ ส่วนเสียงผู้หญิงที่เราได้ยินเมื่อครู่เนี่ยคือภรรยาคือแฟนสาวของคนขับรถบรรทุกนะครับ เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นบนถนนบางนาตราดเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ครับ โดยทางเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 3 ได้นำคลิปดังกล่าวนี้มาโพสต์เอาไว้พร้อมกับข้อความระบุว่าเป็นข้าราชการจริงหรือไม่มีการดื่ม เมาแล้วขับหรือเปล่าทำไมถึงหัวร้อนขนาดนี้ทำไมไม่ใช้เหตุผลหรือกฎหมายมาพูดคุย พร้อมกันนี้ก็เล่าเหตุการณ์บอกว่าทางฝั่งรถบรรทุกเนี่ยนะครับเป็นชายหญิง2รายถูกรถของข้าราชการ3รายนี้ขับมาปาดหน้าครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับบุคคลที่อ้างว่าเป็นข้าราชการเนี่ยก็ลงมาจากรถโอ้โหมาด่าทอต่อว่า แต่เมื่อหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป เขากลับอ้างบอกว่าเขาไม่ได้ด่า รวมทั้งยังมีการทำร้ายร่างกายมีการกระชากโทรศัพท์นะครับก่อนที่ทั้ง3จะขับรถหลบหนีไปปรากฏว่าจังหวะที่ขับรถหลบหนีไปเนี่ยชนคนขับรถบรรทุกอีกด้วยครับ หลังจากนั้นครับทางเพจยังได้คอมเมนต์เอาไว้เพิ่มเติมบอกว่าทางฝั่งรถบรรทุกได้เข้ามาชี้แจงเพิ่มโดยเล่าเหตุการณ์ก่อนหน้าที่จะมีเรื่อง ก่อนที่จะมีปัญหากันเนี่ยนะครับบอกว่ารถของข้าราชการทั้ง3รายนี้กลับรถกระทันหันในเลนขวา คนขับรถบรรทุกเนี่ยก็เลยบีบแตรเตือนไป1ครั้งยาวๆเนื่องจากว่าไม่สามารถหยุดรถได้เพราะว่าระยะมันกระชั้นชิดครับ โดยยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะหาเรื่อง แล้วจากนั้นก็ขับแซงมาปกติครับ เมื่อแซงมาแล้วก็พบว่ารถของข้าราชการทั้ง3คนเนี่ยขับตามมาอีกครับแล้วก็บีบแตรใส่ ก็เลยจอดรถแล้วก็เกิดเป็นเหตุการณ์โต้เถียงกันตามคลิปดังกล่าว ทีนี้ในโพสต์นี้ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะครับวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะหลายคนบอกว่าชายที่ก่อเหตุทั้ง3คนเนี่ยไม่รู้เป็นข้าราชการจริงไหมถ้าหากว่าเป็นข้าราชการจริงๆต้นสังกัดต้องจัดการ ต้องตรวจสอบเพราะว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแบบนี้เมาแล้วขับรวมไปถึงรังแกประชาชนอีกด้วยครับ